เจาะลึก Insight ห้า Generation จากหนังสือ Marketing 5.0 นี่คือข้อมูลที่นักการตลาดต้องรู้ Baby Boomer ต้องการอะไร Baby Boomer แบ่งแยกย่อยเป็นได้กี่ Generation Gen X ล่ะ พวกเขาวันนี้สำคัญต่อธุรกิจและการตลาดขนาดไหน Gen Y หรือ Millennial อะไรคือ Insight ของพวกเขาที่เราต้องรู้ให้ไวก่อนจะสายเกินไป และ Generation Z ล่ะ หรือ Gen Z ที่เราคุ้นเคยเนี่ย แท้จริงแล้วพวกเขากำลังก้าวเข้ามาเป็น Consumer กลุ่มใหญ่เรารู้อยู่หรือเปล่า และสุดท้ายครับ Generation Alpha เด็กตัวเล็กในวันนี้กลับกลายเป็นผู้นำของคนในบ้าน นี่คือคลิปวิดีโอที่จะพาเพื่อนๆนักการตลาดมาฟังเรื่องราวสรุป Insight ของผู้บริโภคทั้ง ห้า Generation จากหนังสือ Marketing ห้าจุดศูนย์ ครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube Channel ช่องการตลาดวันละตอน วันนี้เราจะมาอัปเดตความรู้เจาะลึก Insight ทุก Generation ไปด้วยกันนะครับ จากเนื้อหาของหนังสือ Marketing ห้าจุดศูนย์ ที่ผมจะเอามาสรุปให้กับเพื่อนๆนักการตลาดทุกคนได้ฟังเพื่ออัปเดตความรู้ไปด้วยกัน ในหนังสือ Marketing ห้าจุดศูนย์ มีบทหนึ่งก็คือบทที่สอง บทที่สองในเล่มครับจะเป็นการพูดอธิบายเจาะลึกถึงที่มาที่ไปของแต่ละ Generation พร้อมกับคำอธิบายว่าณตอนนี้แต่ละ Generation จากภาพรวมทั่วโลกนะครับ พวกเขากำลังอยู่ในภาวะไหนกำลังอยู่ในวิกฤตใด โดยที่เราอาจจะไม่รู้หรือเปล่านะครับ ฉะนั้นบทความนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยผมเอามาจากบทความเดิมที่อยู่ในเว็บไซต์การตลาดวันละตอนอยู่แล้ว แต่เอามาเล่าให้เพื่อนๆนักการตลาดได้ฟังกันสำหรับคนที่สะดวกฟังมากกว่าอ่าน ส่วนคนที่อยากอ่านครับ ก็สามารถคลิกลิงก์นะครับในคำอธิบายของวิดีโอนี้ แล้วก็เข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปดูนะครับรายละเอียดของแต่ละ Generation นะครับ ว่าพวกเขามี Insight อย่างไร พวกเขามีความต้องการอย่างไร และนักการตลาดอย่างเราครับ จะตอบสนองความต้องการของ Consumer ทั้ง ห้า Generation ในวันนี้ได้อย่างไร โลกเราวันนี้ครับ เราอยู่ในยุคของการที่เรามีผู้บริโภค ห้า Generation อยู่ด้วยกันนะครับ กับสรุป Insight Generation ที่ สาม กับสรุป Insight Gen Y หรือ Millennial กับมนุษย์ช่างสงสัยที่เกิดในช่วงเปลี่ยนผ่านสหัสวรรษ Millennials Gen Y หรือ Generation Y นะครับ คือคนที่เกิดในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก พวกเขาโตมาในช่วงเปลี่ยนผ่านสหัสวรรษนะครับ ที่เต็มไปด้วยความกลัวว่าโลกจะแตกเพราะว่า วาย ทู เค หรือว่าช่วงปี สองพัน ช่วงนั้นเนี่ยหลายคนกังวลว่าคอมพิวเตอร์ทั่วโลกจะทำงานผิดพลาดจนทำให้หลายๆอย่างนะครับล้มเหลวจนทำให้โลกแตกก็เป็นได้ ลองไป search คำว่า วาย ทู เค ดูนะครับ คนรุ่นใหม่คุณอาจจะเข้าใจบริบทในช่วงเวลานั้นมากขึ้น Gen Y ครับ พวกเขากลุ่มนี้เป็นลูกของ Baby Boomer ที่อายุยืนและก็มั่นคง ในขณะเดียวกันครับ ชื่อ Gen Y เนี่ยก็มาจากคำว่า Why W H Y เขาเป็นเด็กที่ช่างตั้งคำถามกับทุกสิ่งรอบตัวที่เกิดขึ้นครับ จนกลายเป็นเจ้าหนูจำไม่ในสายตาคน Generation ก่อนหน้าเหลือเกิน คน Gen Y เป็นกลุ่มคนที่เกิดมาพร้อมกับการบูมในเรื่องของการศึกษา คนกลุ่มนี้ครับได้รับการศึกษาที่ดีและก็สะดวกสบายกว่าคนกลุ่มอื่นๆก่อนหน้า หรือจะเรียกง่ายๆก็พ่อแม่เขานั่นเองนะครับ และยิ่งพ่อแม่เขาเองเนี่ยแหละครับที่เป็นคนที่ผลักดันให้ลูกเข้าเรียนมหาลัยให้ได้ เพราะรู้แล้วว่าความรู้และใบปริญญานี่แหละครับที่สำคัญต่ออนาคตและก็การทำงานเป็นอย่างมาก จนทำให้การเรียนจบชั้นปริญญาตรีกลายเป็นเรื่องปกติ จนนำมาสู่การศึกษาต่อปริญญาโททั้งในและก็ต่างประเทศที่มีกันให้เห็นมากมายในบ้านเรา ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคน Gen Y มี standard ในเรื่องการศึกษาที่สูงมากนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากการเข้าถึงการศึกษาของคนรุ่นนี้ง่ายกว่าคนรุ่นก่อนมาก การเรียนจบมหาวิทยาลัยไม่ใช่ข้อได้เปรียบในการทำงานอีกต่อไป คนกลุ่มนี้ครับก็เติบโตมาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตอย่างเห็นได้ชัด แม้ Gen Y กับ Gen X จะใช้อินเทอร์เน็ตไม่น้อยกว่ากัน แต่ลักษณะหรือพฤติกรรมการใช้ของคนสองกลุ่มนี้แตกต่างกันมากกว่าที่คิดครับ คนกลุ่ม Gen X เริ่มใช้อินเทอร์เน็ตเพราะเรื่องงาน แต่กับคน Gen Y ครับเขาใช้อินเทอร์เน็ตเพราะความต้องการส่วนตัว แล้วค่อยขยับมาที่เรื่องเรียนกับเรื่องงาน คน Gen Y ครับใช้อินเทอร์เน็ตในช่วงแรกไปเยอะๆกับการเล่นโซเชียลมีเดียเป็นหลัก คนกลุ่มนี้คือคนกลุ่มแรกที่รู้จักกับ Facebook ก็ว่าได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อเรื่องอื่นๆนอกจากเรื่องงานจึงกลายเป็นเรื่องปกติ การใช้อินเทอร์เน็ตของ Gen Y ก็ก่อให้เกิดเทรนด์ที่เรียกว่า FOMO FOMO หรือ Fear of Missing Out ก็คือการชอบเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆบนออนไลน์นะครับผม คนยุคก่อนเนี่ยเวลาเปรียบเทียบชีวิตตัวเองเนี่ยก็ทำได้แค่กับเพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนในโรงเรียนใช่ไหมครับ แต่กับคน Gen Y เนี่ยเขาสามารถเปรียบเทียบตัวเองกับคนแปลกหน้าที่อยู่ต่างโรงเรียนได้สบายๆ แล้วก็ไปถึงขั้นเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนรวยๆ คนดังๆ คนที่ตัวเองไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวมาก่อน เรียกได้ว่าเรามีคนให้เปรียบเทียบทั่วโลก และนั่นก็เลยเป็นที่มาของการตลาดแบบ Influencer Marketing เพราะเมื่อนักการตลาดเริ่มรู้แล้วนะครับว่าคน Gen Y ชอบซื้อของตามคนอื่นบนออนไลน์ เพื่อให้ตัวเองก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน ก็ยิ่งทำให้นะครับบรรดา อินฟลูเอนเซอร์เอาสินค้าแล้วก็บริการนะครับ ที่ได้รับจากนักการตลาดไปแชร์ไปอวดบนออนไลน์ เพื่อกระตุ้นให้คน Gen Y อยากได้อยากมีคล้ายๆกัน เราจะคุ้นกับกระแส แฮชแท็ก ดังในบ้านเราอย่างเช่น แฮชแท็ก ของมันต้องมีใช่ไหมครับ นั่นแหละครับนิยามง่ายๆ แต่เป็นแก่นของคำว่า FOMO Insight Gen Y ครับ คือพวกเขา research หาข้อมูลสินค้าและก็บริการทุกอย่างที่ตัวเองอยากรู้นะครับ พวกเขาสามารถหาข้อมูลได้เก่งบนมือถือหน้าจอเล็กๆเป็น Generation แรก เพราะอย่าลืมนะครับว่า Gen X โตมาพร้อมกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ แต่ Gen Y โตมาพร้อมกับหน้าจอมือถือเป็นส่วนใหญ่ ความถนัดในการหาข้อมูลในตอนนั้นจึงแตกต่างกัน แต่ในขณะที่ Gen Y search หาข้อมูลเก่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซื้อเก่งตามไปด้วย เพราะอำนาจเงินในกระเป๋าที่อาจจะยังมีไม่มากพอส่งผลให้พวกเขานะครับระมัดระวังเรื่องการใช้เงินพอสมควร พวกเขาจึงอาจจะชอบเสาะหาโปรดีโปรดัง ก็ล้วนมาจากคนใน Generation นี้เป็นหลักเลยครับ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นใน Insight ของ Gen Y เรื่องพฤติกรรมการใช้เงินครับ คนกลุ่มนี้ต่างจาก Gen X หรือ Baby Boomer ตรงที่ว่าพวกเขาไม่ค่อยสนใจการเป็นเจ้าข้าวเจ้าของหรือสะสมทรัพย์สินทรัพย์สมบัติใดๆมากมาย แต่พวกเขาเน้นกับการใช้เงินไปเพื่อซื้อประสบการณ์ที่แปลกใหม่นะครับ หรือเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เรียกว่า Richest Experience คนกลุ่มนี้ชอบที่จะใช้เงินไปกับการท่องเที่ยวสะสมประสบการณ์นะครับทำให้ผู้ใหญ่หลายคนหรือเจนก่อนหน้าไม่เข้าใจว่าทำไมเด็ก Gen Y สมัยนี้ไม่รู้จักเก็บหอมรอมริบเอาเสียเลย นั่นก็เพราะว่าพอเกิดมาในต่างยุคต่างสมัยแล้วก็ต่าง Generation ทำให้พวกเขาเลือกเขียนนิยามคำว่าความร่ำรวยที่แตกต่างกัน คนรุ่นก่อนครับสะสมข้าวของทรัพย์สมบัติเพื่อสะท้อนถึงความรวย แต่คนรุ่นใหม่เลือกสะสมประสบการณ์แล้วเอาไปโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะบน Instagram หรือ Facebook นั่นเอง ในขณะเดียวกันครับ พวกเขา Gen Y กลุ่มนี้เองที่ทำให้เศรษฐกิจแบบ On Demand เติบโตขึ้นอย่างมาก คนกลุ่มนี้เลือกที่จะใช้ Uber บ่อยๆ จนกลายเป็นรถยนต์ส่วนตัวนะครับ แทนที่จะต้องไปเสียเงินซื้อรถยนต์ส่วนตัวสักคันเหมือนกับคนรุ่นก่อนๆ และนั่นก็ส่งผลให้บริษัทต่างๆ ต้องปรับ Business Model เพื่อตอบรับความต้องการใหม่ๆของคนกลุ่มนี้ที่แตกต่างออกไป Toyota เองหรือแบรนด์รถยนต์อื่นๆก็เริ่มให้บริการเช่ารถยนต์ใช้เมื่อต้องการ Volvo เองก็ยืดหยุ่นในระดับที่ว่าถ้าอยากใช้ Volvo ก็มาสมัครสมาชิกรายเดือนสิ แถมถ้าตอนไหนครับคุณอยากได้รถคันที่ใหญ่ขึ้นก็แค่อัปเกรดรถยนต์แบบง่ายๆไม่ต้องซื้อเป็นเจ้าของให้วุ่นวายแต่อย่างไร ในส่วน Insight เรื่องการทำงานของคน Gen Y ครับก็น่าสนใจไม่น้อยเพราะพวกเขาเรียนมาสูงจึงสงสัยในวิธีการทำงานของคนรุ่นก่อนที่อยู่มานาน และก็ทำให้ถูกมองว่าคนรุ่นใหม่ไม่นอบน้อมไม่มีสัมมาคารวะไม่รู้จักเชื่อฟังผู้ใหญ่ทั้งที่ตัวผู้ใหญ่อาจจะไม่สามารถตอบคำถามพวกเขาได้ดีพอต่างหาก และก็ไม่เข้าใจว่าทำไม Gen Y ถึงไม่ชอบทำตามคำสั่งเหมือนที่ Gen X ชอบชอบทำตามที่ Baby Boomer สั่งเป็นประจำนั่นเอง และก็ที่น่าสนใจไปกว่านั้นครับ Generation Y เนี่ยแม้จะเป็นคนใน Generation เดียวกัน แต่ก็ยังสามารถแบ่งออกได้เป็น สอง กลุ่มแยกย่อยเหมือนกับ Baby Boomer ในคนที่เป็นพ่อแม่พวกเขา นั่นก็คือกลุ่มแรกครับเรียกว่า Older Millennial หรือ Gen Y ที่บังเอิญเรียนจบในช่วงที่เกิดวิกฤตทางการเงินในช่วงยุคปี สองพันแปด Hamburger Crisis ที่ส่งผลกระทบหนักไปทั่วโลกจากวิกฤตซับไพรม์ในอเมริกา ทำให้ครับการทำงานเป็นสิ่งที่หาได้ยาก การหางานเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากเมื่อพวกเขาเรียนจบออกมา แล้วนั่นก็ทำให้ Gen Y จำนวนไม่น้อยที่เรียนจบในช่วงเวลานั้น เลือกที่จะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเกิด เอส เอ็ม อี มากมาย เกิดธุรกิจใหม่ๆมากมาย พวกเขานะครับได้พบว่างานเป็นสิ่งที่หาได้ยากมาก ก็ส่งผลให้พวกเขาแยกแยะระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกกันอย่างเด็ดขาด เมื่อเทียบกับคนรุ่นถัดไป แม้พวกเขาจะติดโซเชียลมีเดียและชอบออนไลน์นานๆนะครับ แต่พวกเขาก็ไม่ค่อยจะโพสต์เรื่องงาน เพราะเลือกที่จะรักษาความเป็น professional เอาไว้ นี่แหละครับ insight น่าสนใจของ Gen Y ตอนต้น ที่เลือกจะรักษาภาพบนโซเชียลเอาไว้เป็นอย่างดี ส่วน Millennial หรือ Gen Y ตอนปลายครับที่เกิดช่วงหลังปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นต้นไป คนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้เรียนมาจบในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจจึงทำให้การหางานไม่ยากกับ Millennial ตอนต้นนะครับทำให้ Gen Y ตอนปลายเลือกที่จะทำงานเพื่อเติมเต็มความต้องการของตัวเองมากกว่านะครับ กล้าที่จะเลือกงานที่ใช่ กล้าที่จะปฏิเสธงานที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองออกไป ผิดกับ Gen Y ก่อนหน้าที่ขอแค่มีงานทำเพื่อได้จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าบ้าน หรือแค่ค่ารถส่วนตัวตัวเองก็ดีถมเทแล้ว แล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีครับ Gen Y ถูกมองว่าเป็น Bridge Generation หรือเป็นคนที่สามารถใช้เทคโนโลยีข้ามระหว่างชีวิตออฟไลน์กับออนไลน์ได้เป็นอย่างดีผิดกับ Gen X ครับ ที่ยังมองว่าชีวิตออนไลน์กับออฟไลน์เนี่ยแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงในตอนแรก Gen Y มองว่าการออนไลน์ครับเป็นส่วนต่อขยายของชีวิตออฟไลน์ที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้น พวกเขาเติบโตขึ้นมาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตเป็น Generation แรกๆนะครับทำให้พวกเขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ดิจิทัลมากกว่าคนรุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด สรุป Insight Gen Y หรือว่า Millennial จากหนังสือ Marketing 5.0 ครับ Gen Y นั้นแบ่งออกได้เป็น สอง กลุ่มย่อย กลุ่มแรกครับโชคร้ายหน่อยเกิดมาในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำจากวิกฤตเศรษฐกิจนะครับช่วงปี สองพันแปด ก็น่าจะคล้ายๆกับวัยรุ่น Gen Z ที่จบมาในช่วงยุคโควิดที่หนักกว่าฟองสบู่แตกด้วยซ้ำ ส่วนอีกกลุ่มนะครับ จบมาในช่วงเศรษฐกิจดีแล้วก็เลือกที่จะทำงานตามฝันกล้าลาออกง่ายกว่า Gen Y ตอนต้น ที่สำคัญนะครับ Gen Y ทั้งสองกลุ่มนี้ไม่ชอบที่จะสะสมทรัพย์สมบัติเหมือนกับคนรุ่นพ่อแม่ แต่ในมุมหนึ่งก็อาจจะหมายความว่าเพราะพ่อแม่เขาสะสมทรัพย์สมบัติมีบ้านมีรถมีทุกอย่างไว้มากพอแล้ว เขาก็เลยเลือกที่จะสะสมประสบการณ์ใช้ธุรกิจนะครับ on demand หรือพวก subscription base อย่างพวก Uber หรือ Grab อยากได้อะไรก็เช่าเอา เพราะไม่อยากมีภาระผูกพันนานๆ ในแง่หนึ่งอาจจะมองว่านะครับ คนกลุ่มนี้ชอบเอาเงินไปเที่ยวไปเล่นนะครับทำให้เกิดกระแสที่เรียกว่าใช้ชีวิตเพื่อเรียกไลค์บน Instagram หรือโซเชียลมีเดียที่ก่อให้เกิดคำว่า FOMO และก็เป็นยุคที่ก่อให้เกิดคำว่า Influencer Marketing ขึ้นมาในวันนี้